พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การตระเตรียมเจ้าสาว สัปดาห์ที่สี่โครงร่าง ความงดงามของเจ้าสาว วันศุกร์ เลขโรมันสาม เอเฟโซบทที่ห้าข้อยี่สิบเจ็ด เปิดเผยว่า ในที่สุด คริสตจักรในฐานะเจ้าสาวของพระคริสต์จะกลายเป็นคริสตจักรที่มีสง่าราศี เป็นคริสตจักรที่สำแดงพระเจ้า โดยปราศจากตำหนิ รอยย่น หรือความเจ็บป่วยประเภทเดียวกันนี้ แต่เพื่อให้คริสตจักรจะได้แบ่งแยกบริสุทธิ์และปราศจากด่างพร้อย อาราบิกหนึ่ง ความงดงามหนึ่งเดียวของเรา คือการที่พระคริสต์ส่องสว่างออกจากภายในเรา สิ่งที่อยู่ภายในเราที่พระคริสต์ทรงชื่นชม คือการสำแดงของพระคริสต์ วงเล็บหนึ่ง ดวงตาของเจ้าจะเห็นกษัตริย์ผู้ทรงสง่างาม และกษัตริย์จะทรงปรารถนาความงามของพระนาง วงเล็บสอง ยอดรักของฉันเอ๋ย เธอช่างงดงาม ประหนึ่งกรุงทีรซา และงามน่ารัก ดั่งกรุงเยรูซาเล็ม เธอน่าเกรงขาม ดั่งกองทัพที่มีธงประจำ อาราบิกสอง การที่เจ้าสาวเตรียมพร้อมนั้นหมายความว่า เธอได้สวมใส่ผ้าป่านเนื้อละเอียดสุกใสสะอาด ซึ่งได้แก่การประพฤติที่ชอบธรรมของพวกวิสุทธิชน ผ้าป่านเนื้อละเอียดนี้คือความงดงามของเจ้าสาว อาราบิกสาม ในวันจัดงานมงคลสมรส เจ้าบ่าวย่อมใส่ใจต่อความงดงามของเจ้าสาวของเขามากกว่าความสามารถของเธอ องค์พระเยซูเจ้าซึ่งเป็นพระเจ้าของเราทรงใส่พระทัยต่อความงดงามของพระองค์เองที่สำแดงออกมาผ่านสภาพมนุษย์ของเรา เราจำเป็นต้องถูกแปลสภาพให้งดงามทุกวันโดยพระองค์เพื่อเราจะถูกเตรียมให้พร้อมสำหรับการนำไปถวายให้แก่พระองค์เป็นเจ้าสาวที่น่ารักของพระองค์ อาราบิกสี่ ทุกครั้งที่เราใช้เวลามาแลดูความงดงามขององค์พระผู้เป็นเจ้าในพระคำของพระองค์ โดยการนำพระคำของพระองค์มาอ่านอธิษฐานและคิดลำพึง พระองค์ก็ทรงกลายเป็นความงดงามของเรา และเราก็ถูกแปลสภาพให้งดงามโดยพระองค์ เพื่อจะกลายเป็นพระนิเวศแห่งความสง่างามของพระองค์ เพื่อพระองค์จะถูกแปลสภาพให้งดงามด้วย อาราบิกห้า การชะล้างของน้ำในพระคำที่อยู่ในเอเฟโซบทที่ห้าข้อยี่สิบหก ได้จัดการกับตำหนิและรอยเหี่ยวย่นเป็นสำคัญ ตำหนิชี้ถึงสิ่งที่มาจากชีวิตธรรมชาติ ส่วนรอยเหี่ยวย่นเกี่ยวข้องกับความเก่าแก่ มีเพียงน้ำแห่งชีวิตที่สามารถชะล้างไปซึ่งข้อบกพร่องเหล่านี้ได้ในระบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่าโดยการเปลี่ยนแปลงแห่งชีวิต อาราบิกหก การแยกบริสุทธิ์ คือการถูกซาบซ่านไปด้วยพระคริสต์และถูกเปลี่ยนแปลงโดยพระคริสต์ ส่วนการปราศจากด่างพร้อย คือการไร้ตำหนิและรอยเหี่ยวย่น โดยไม่มีอะไรที่มาจากชีวิตธรรมชาติแห่งคนเก่าของเรา อาราบิกเจ็ด คริสตจักรยังไม่มีความเจ็บป่วยประเภทเดียวกันนี้ด้วย ซึ่งหมายความว่าคริสตจักรจะไม่มีข้อบกพร่องอย่างนั้นหรืออย่างนี้ พระเจ้าจะทรงนำคริสตจักรไปสู่จุดที่ไม่มีอะไรให้ผู้อื่นกล่าวโจมตีได้เลย สัปดาห์ที่สี่วันศุกร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า วิวรณ์ที่สิบเก้าข้อแปดถึงข้อเก้า และยังทรงโปรดให้เธอสวมผ้าป่านเนื้อละเอียดสุกใสสะอาด โดยว่าพระป่านเนื้อละเอียดนั้นได้แก่การประพฤติที่ชอบธรรมของพวกวิสุทธิชน ทูตสวรรค์นั้นกล่าวกับข้าพเจ้าว่า จงเขียนไว้ว่าผู้ที่ได้รับเชิญมาร่วมงานเลี้ยงสมรสของพระเมษโปดกนั้นก็เป็นสุข และยังกล่าวกับข้าพเจ้าอีกว่า ถ้อยคำเหล่านี้เป็นพระคำที่สัตย์จริงของพระเจ้า บัดนี้พระคริสต์ทรงกำลังตระเตรียมเราให้เป็นเจ้าสาวของพระองค์ เวลาที่พระองค์จะนำเจ้าสาวมาถวายให้แก่พระองค์เองนั้นใกล้เข้ามาแล้ว พระคริสต์จะทรงพินิจดูแต่ความงดงามในตัวเจ้าสาวของพระองค์ โดยไม่ทรงดูสิ่งอื่นเลย ความงดงามนี้จะเป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่พระองค์ทรงเป็น ความงดงามของเจ้าสาวมาจากพระคริสต์ที่ถูกกระทำเข้าสู่คริสตจักร จากนั้นก็ได้สำแดงออกมาผ่านคริสตจักร ความงดงามของเรานั้นไม่ใช่การประพฤติของเราเอง สิ่งเดียวที่ทำให้เรางดงาม คือภาพสะท้อนของพระคริสต์ คือพระคริสต์ที่ได้ฉายส่องออกมาจากภายในเรา สิ่งที่พระคริสต์ชื่นชมในตัวเรา คือการสำแดงของพระองค์เองที่อยู่ในตัวเรา เลือกอ่านข่าวสาร พระคริสต์จะต้องเสด็จเข้าสู่เราก่อน จากนั้นก็ต้องถูกเราดูดซึม อย่างนี้พระองค์จึงจะสามารถฉายส่องออกมาจากเราได้ การฉายส่องนี้ก็คือสง่าราศีของเจ้าสาว คือการที่สภาพพระเจ้าได้เป็นที่ประจักษ์ผ่านสภาพมนุษย์ ความงดงามที่แท้จริง คือการสำแดงคุณลักษณะอันศักดิ์สิทธิ์ออกมาผ่านสภาพมนุษย์ ในจักรวาลนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะงดงามเท่าการสำแดงเช่นนี้อีกแล้ว ดังนั้นความงดงามของเจ้าสาวก็คือพระคริสต์ที่ได้ฉายส่องออกมาจากเรา ซึ่งก็คือการที่สภาพพระเจ้าได้สำแดงออกมาผ่านสภาพมนุษย์ ในวันแต่งงาน เจ้าบ่าวย่อมจะสนใจความงดงามของเจ้าสาวมากกว่าความสามารถของเธอ ทำนองเดียวกัน ในชีวิตคริสตจักรนั้น สุดท้ายความงดงามของเราก็จะมีความสำคัญต่อองค์พระผู้เป็นเจ้ายิ่งกว่าการใช้งานของเรามาก ขณะที่เริ่มดำเนินชีวิตคริสตจักรนั้น เราอาจเน้นความสำคัญของความสามารถและการใช้งาน แต่ในที่สุดเราก็จะให้ความสำคัญกับความงดงามมากกว่า การมีความสามารถ มีคุณสมบัติ และมีของประทานในการใช้งาน ไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องไปใส่ใจมากถึงขนาดนั้น ในตอนแรก เรื่องนี้อาจมีบทบาทต่อการดำเนินชีวิตคริสตจักรบ้าง แต่สุดท้าย องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงสำแดงให้เราเห็นว่า สิ่งที่พระองค์ทรงคำนึงถึง ไม่ใช่ความสามารถของเรา แต่พระองค์ทรงคำนึงถึงความงดงาม ซึ่งก็คือตัวของพระองค์เองที่ได้สำแดงออกมาผ่านสภาพมนุษย์ของเรา คริสตจักรที่พระคริสต์ทรงมุ่งหมายว่าจะนำมาถวายให้แก่พระองค์เองนั้น ไม่ใช่คริสตจักรที่มีความสามารถ แต่คริสตจักรที่จะนำมาถวายแด่พระองค์นั้น จะต้องมีสง่าราศีและงดงาม เป็นคริสตจักรที่ปราศจากตำหนิ รอยย่น และความเจ็บป่วยใดๆในประเภทเดียวกันนี้ ถ้าจะขจัดด่างพร้อยและความไม่ครบสมบูรณ์ของเราทิ้งไป เราก็ต้องต้อนรับพระคริสต์เข้ามาให้มากยิ่งขึ้น พระองค์ไม่เพียงเพิ่มกำลังให้เราในการใช้งานเท่านั้น แต่ยังทรงทำให้เรางดงาม เพื่อให้เราได้เป็นเจ้าสาวของพระองค์ด้วย คริสตจักรกำลังถูกทำให้งดงาม โดยการรับส่วนในพระคริสต์ ย่อยพระคริสต์ และดูดซึมพระคริสต์ เรายิ่งมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ที่อาศัยอยู่ภายในเช่นนี้ พระองค์ก็จะยิ่งแทนที่ตำหนิและรอยย่นของเราด้วยองค์ประกอบของพระองค์ และความอุดมสมบูรณ์ พร้อมด้วยคุณลักษณะอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ก็ยิ่งกลายเป็นความงดงามของเรา อย่างนี้เราก็ถูกตระเตรียมที่จะถูกนำไปถวายแด่พระคริสต์ในฐานะเจ้าสาวที่น่ารักของพระองค์ ประสบการณ์ที่เรามีต่อเอเฟโซบทที่ห้า คือสิ่งที่จำเป็นต่อการสำเร็จเป็นจริงของวิวรณ์บทที่สิบเก้า เอเฟโซแสดงให้เห็นว่าพระคริสต์ทรงตระเตรียมเจ้าสาวโดยการแบ่งแยกบริสุทธิ์ ชะล้าง บำรุงเลี้ยง และทนุถนอมเราด้วยพระองค์เอง เช่นนี้เราจึงถูกเปลี่ยนแปลงโดยระบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่า และเราก็กลายเป็นผู้ที่งดงามและมีสง่าราศี พร้อมที่จะถูกนำไปถวายแด่พระคริสต์ตามวิวรณ์บทที่สิบเก้า เนื่องจากเจ้าสาวแต่งกายเช่นนี้ คือสวมผ้าป่านเนื้อละเอียดสุกใสสะอาด จึงสามารถที่จะประกาศได้ว่าเธอเตรียมตัวพร้อมแล้ว กรณีนี้บ่งชี้ว่าเมื่อถึงเวลาที่กล่าวไว้ในวิวรณ์บทที่สิบเก้า เจ้าสาวก็ถูกเตรียมไว้พร้อมแล้ว การที่เจ้าสาวเตรียมตัวพร้อมแล้ว ก็หมายความว่าเธอสวมผ้าป่านเนื้อละเอียดสุกใสสะอาด สะอาด ชี้ถึงเนื้อแท้ ส่วนสุกใส ชี้ถึงการสำแดง ผ้าป่านเนื้อละเอียดนี้คือการประพฤติที่ชอบธรรมของพวกวิสุทธิชน ความชอบธรรมของเจ้าสาวในที่นี้ชี้ถึงความชอบธรรมทางด้านทัศนะภายใน ซึ่งก็คือพระคริสต์ผู้เป็นความชอบธรรมที่ได้ถูกก่อรูปเข้าสู่ตัวเรา เมื่อความชอบธรรมทางด้านทัศนะภายในนี้ยิ่งถูกกระทำเข้าสู่คริสตจักร คริสตจักรก็ยิ่งถูกตระเตรียมให้เป็นเจ้าสาว คนทั้งปวงที่ประกอบขึ้นเป็นเจ้าสาว ล้วนเป็นผู้ที่ได้รับการไถ่และการบังเกิดใหม่แล้ว แต่พวกเขายังต้องมีความชอบธรรมทางทัศนะภายใน ถักทอเข้าสู่ตัวเขาอีก เพื่อจะได้มีผ้าป่านเนื้อละเอียดสุกใสสะอาด อันที่จริง ความงดงามของเจ้าสาวก็คือผ้าป่านนี้เอง